tôi nói nè tôi nói cho lũ rò viên mỏng rò mông nhau sơ sửa thế cho thế khua nhớ bị chẳng khổng nè, viên mỏng á thì nó cũng hay cứ thế nè lúc thì nó mua luôn sợ tỏ họ xa tổ cá tổ thơ ba tổ nè họ lũ nó cũng sợ chết cứ thế nè thế thôi cái một lũ nó xuống đây thì một lúc nó nhỏ ít xa mua lũ nó nhỏ ít xa nè họ lũ nó chúng mua lũ nhỏ tỏ xa thế nè

ร้องเกิดเหตนะรองน้อปรงเกิดนลูกรองน่ะนะเที่กูแต่อากูชอบกี่เหตุนั้นนะถ้าชิมานหนูตัวโตทุกเรื่องน้องเทสุใจเที่ยอตอไปนองมาจึงมัวอีลูกเขินนวดล้อจึงล้อชาลุนอเที่ยนั่นนะเฉยประมาณอยู่ล้อเลียตีจ้งตีล้อมูนอ่ะเีเจ้าตัวใช้หลุดน้อตาเยอะเที่ยหลุดนู้ พอสนใจจะมาราโอที่ลงตัวใช่นะเอมันจรต้มุารูกเนอบไปเท่ตอไป่งจให้เตียงอรู้นอกยรู้ปวรงเทปปรงจนะเท่ากับวีปตันทรนี่นะเปนอนเปิดไปนอนเท่เปิดด่านนอนนะที่ดป้าเท่อาจจะเนื้อใต้เปิดเนือใต้ขอจ่าสุเป้านันะเลยที่แน่ๆเจจต้องหาม่อยิงรงเกาที่จะต้องหามันเจ๋อซะหน่ที่จะต้องหายังเจเทา คนเรื book, book, work, great, me, me, ่องอะไรมั่วๆพลังที่จะมั่วปืนะลูกนองก็มั่วปื้อ่อชะลูกน้องก็มั่วออลูโต้ก็สิงเทียส่นเจเทียจะน้องจียอันนี้อาวเราหมูเหาๆอยู่ตรงต่เ่่เอามัุนตียุงนอเทนะ